สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของหุ้นดาวโจนส์แล้วก็หุ้นดาว VP นะครับของวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 11 กันนะครับเรามาสรุปผลของวันที่ 10 กันก่อนเช่นเดิมนะครับ สำหรับ ผลหุ้นดาวโจนส์นะครับที่ผมให้ไว้นะครับผมให้เด่นไปที่ 0 แล้วก็ 1 นะครับ ผลนะครับ15941นะครับก็เข้ามาที่ 1 หลักร้อยนะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ มาที่ 1 หลักร้อยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ 5 มาหลัก 10 บนนะครับ ในส่วนของ 1 นะครับมาหลักร้อยผมถือว่าหลุดนะครับเพราะว่าผมเน้นย้ำให้นำไปรูดเป็น 19 ประตูนะครับ ผลดาว VP นะครับผมให้เด่นไปที่ 9 และก็ 0 นะครับผลนะครับ 82597 นะครับก็เข้ามาที่ 9 หลัก 10หลัก 10 ล่างนะครับ แล้วก็เข้าเจาะ 97 ตรงๆนะครับใน ตัวที่ผมฟันไว้ให้นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับมาที่ 5 หลักร้อยบนแล้วก็ 8 หลักร้อยนะครับในส่วนของเด่น2 3 ตัวก็เดินดีเช่นเดิมนะครับ ก็ รับไป2เด้งนะครับสำหรับดาว VP นะครับในส่วนของดาวโจนส์ก็เข้ามาหลักร้อยถือว่าหลุดนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในแนวทางของวันที่ 11 กันเลยนะครับ เราเริ่มมาที่หุ้นดาวโจนส์นะครับหุ้นดาวโจนส์นะครับที่ผมคำนวณได้นะครับ เด่น 2 ตัวคือ 5 และก็ 6 นะครับผมฟันไปให้ที่ 6 นะครับ ชุดคู่ 5 นะครับก็จะได้ที่ 50 51 52 แล้วก็ 57 58 นะครับ ชุดคู่ 6 ก็จะเป็น 60 61 62 67 แล้วก็ 68 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ได้ที่ 8 6 7 9 6 0 แล้วก็ 2 6 8 นะครับเด่น 3 ตัวมา 1-2 ตัวนะครับ คำนวณที่ 6 2 แล้วก็ 9 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับผมฟันไปให้ที่ 60 นะครับ แล้วก็ 67 นะครับ แล้วก็ 57 แล้วก็ 50 นะครับชุด 3 ตัวนะครับฟันไปให้ที่ 8 6 7 นะครับ สำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับ 5 และก็ 6 นะครับเด่น 2 ตัวนะครับมาชนกันกับเด่น 3 ตัวคือ 6 นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับ ว่า 6 ตัวชนจะมาหรือเปล่านะครับส่วนตัวนะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับส่วนตัวเลยคือผมชอบ ที่ 67 นะครับ 67 แล้วก็ 68 นะครับส่วนตัวที่ชอบนะครับ ต่อไปนะครับเป็นแนวทางของหุ้นดาว VP นะครับ ดาว VP นะครับผมคำนวณได้ที่ 7 และก็ 8 นะครับ ฟันไปให้ที่ 7 นะครับ สำหรับหุ้นดาว V นะครับให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับมีโอกาสมาได้ 50% เช่นเดิมนะครับ มีโอกาสมาเบิ้ลหามนะครับสำหรับหุ้นดาว VP นะครับ ชุดคู่ 7 นะครับก็จะได้ที่ 71 73 74 แล้วก็ 75 นะครับ ชุดคู่ 8 ก็จะได้ที่ 81 83 84 แล้วก็ 85 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ 3 7 1 4 7 5 แล้วก็ 7 7 1 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับของดาว VP นะครับคำนวณไว้ที่ 0 3 และก็ 7 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับผมฟันให้ที่ 71 แล้วก็ 75 นะครับ แล้วก็ 85 แล้วก็ 81 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับฟันไปให้ที่ 4 7 5 นะครับ สำหรับเด่น 2 ตัว 7 กับ 8 นะครับมาชนกันที่เด่น 3 ตัวคือ 7 นะครับ สำหรับหุ้นดาว VP นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับทั้ง 2 สูตรนะครับชน ทั้ง 2 สูตรนะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์ชนกันที่ 6 นะครับหุ้นดาว VP ชนกันที่ 7 นะครับ สำหรับ หุ้นดาว VP นะครับ ส่วนตัวที่ชอบก็คือ เด่น 7 ตามตัวฟันเลยนะครับที่ผมชอบนะครับแล้วก็ชอบคู่ 71 นะครับ 71 แล้วก็ 75 นี่แหละ ตามที่ตัวฟันตามสูตรเลยนะครับส่วนตัวชอบ 2 ชุดนะครับแล้วก็ชอบ 7 นะครับ ก็สำหรับแนวทางของหุ้นดาวโจนส์แล้วก็หุ้นดาว VP วันนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้เช่นเดิมนะครับผมสรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ หวังว่าวันนี้แนวทางจะเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ ก็เน้นย้ำกับเพื่อนๆสมาชิก ทุกคลิปทุกครั้งนะครับแนวทางย้ำนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ยังไงเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ ทุกอย่างเป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับผมไม่การันตีฟัน 100% นะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับทั้งเพื่อนๆสมาชิกเก่าที่ติดตามทางช่อง เขยสุพรรณพารวย639ไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับเขยสุพรรณพารวย999นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ ติดตามกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไงถ้าถูกใจในแนวทางของทางช่องเรานะครับยังไงฝากติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับได้ทำ แนวทางใหม่ๆมาให้เพื่อนๆในทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับเฮงๆรวยๆกับแนวทางของหุ้นดาวโจนส์แล้วก็หุ้นดาว VIP เช่นเดิมนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ